ถาคโตชยสิทธิพระวันตุเต
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
เอ้าสำเร็จแล้ว
ให้ทุกท่านได้เห็นครับ
สา
ธุ
ธุ
สวยงามมากครับ
สาธุ
สา ธุ สาธุ
สวยงามมากครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ให้เพื่อนๆร่วมรับชมภาพเหตุการณ์จริงครับ
ลุกลุกอาจารย์เอาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆอาจารย์ดูใกล้ๆ
สาธุนะครับสาธุนะครับ
ยังบอกกลับเด้อเดี๋ยวไปจันไปกุฏิรับรองข้างนึง
นี่ครับนี่ครับคือระหว่างรอยต่อนะครับเราได้ทำการเชื่อมปิดนะครับปิดเพื่อความสวยงามไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่คือชั้นสองนะครับแล้วก็นี่คือดอกบัวที่ รองรับความสวยงามให้กับเพชรด้านบนนะครับ นี่ครับคือความสวยงามนะครับตอนนี้เราได้ถวายเป็นที่เรียบร้อยนะครับอนุโมทนาสาธุทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านครับผม ไปเลยครับ